โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
แค่นั้นแหละ หยอดได้ก็แต่แต่ก็คือวิธีที่ง่ายที่สุดคือเราตี merciless อะพอเข้าใจปะตีจนแม่งยอมอะเออแค่นั้นแหละ แล้วก็บ้านจะอยู่ได้แค่สิบสี่วัน
ชิงวันที่สิบหนึ่งวันที่หนึ่งกับสิบดก
อ่าวันหนึ่ง
ชิงบ้านมีวันที่หนึ่งกับสิบดกของทุกเดือน
วันที่หนึ่งกับ ทุกเดือนอ่า
แล้วก็
ใช่ครับไม่ได้ครับต้องนั่นแหละ
บ้านไม่มี story เด็ดขาดแล้วก็ แล้วก็ airdrop ในบ้านด้วย
airdrop อ่า airdrop ในบ้านจะสุ่มตกไม่ได้ไม่ไม่มีเวลาตายตัวก็คือ
ใช่ แก๊งอื่นสามารถมาเดาได้ในบ้าน ต้องระเบิดบ้านเข้ามาเดา
ได้ก็เหมือนสละบ้านอะแต่จะทำแบบนั้นเพื่ออะไรวะเปลืองของไอ้สัส
ต้องระเบิดบ้านเข้ามาเอาอ่ะ ถ้าอยากได้ airdrop ในบ้านคนนั้นนะ
ไอ้เหี้ยแล้วเราจะกันบ้านถ้าสมมติพี่ถามหน่อยว่าเราจะกัน airdrop ในบ้านหรือเปล่าหรือจะปล่อยให้เขาระเบิดประตูบ้านเราเอาฟรีๆปะ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงโดนเคาะประตูหน้าบ้านทุกวันแน่มึง
พี่คิงเราไม่ไม่เป็นไรเรามีหมาเฝ้าบ้านอยู่พี่นี่ไงหมาเฝ้าบ้าน
เออมึงสิหมา
มึงชีหมาไอเด็กเชี่ย
มึงดิยาหนูฟ้องแล้วหนูฟ้องไม่แล้ว
อ่า ไอ้มึงไปฟ้องมึงไปฟ้องเลยเรียวอ่ะไปไปฟ้อง
เพราะว่า
จะร้องไห้แล้ว
ครับ
เหมือนประมาณว่าเราต้อง
โหล
คร
คราฟ
ให้
ับ
ไอเนี่ยอะไรนะคราฟ
เขาโทรหาแม่ตัวเองให้อะเปล่า
ที่ซ่อมประตูไว้ด้วยนะถ้าเขาระเบิดบ้าน
ครับโอ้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 เป็นไรครับ
มันรีแล้วมันจะไม่หายนะ
โอ้โอ้โอ้เป็นไรครับคนเก่งไม่รอนะครับเป็นไรครับ
พังแล้วพังเลยนะต้องซ่อมนะ
อ่ะไม่ว่าว่าไม่ว่าหมูนะมัน
เป็นไรครับ
เฮียเอ้ยเสือก
บอกว่า
ฮาวายเหรอ
เราเสือกมีข้างข้างบ้านเป็นคิงด้วยไอ้เฮียมัน
ว่าว่ามันบอกว่าหนูมา
อ้าว
คงมาเคาะบ้านเราทุกวันแน่เลยกูว่า
ฟ้องพี่หรอมันบอกว่ามันไม่ตัวพี่หรอก
อ้าวได้ฮาวายเดี๋ยวไปจัดการให้โอ้โอ้คนเก่งไม่รอนะครับ
มาดูบ้านนะ
แล้วเหรอครับ
นะ
ไปจัดการให้โอเคฮึบไว้เร็วฮึบก่อนเร็วฮึบ
ใครยืมให้ใครยืม
ฮึบเร็วฮึบ
ฮึ
ฮึบ
อ้าว
อีกที
แล้วเราไปให้เขายืมทำไมอะ
ฮึบ ฮึบโอ้โหโอ้ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะ
โอบมีแค่บัตรประชาชนใครก็บิดได้
ฮึบฮึบฮึบยังฮึบเร็ว
อ่ะบัตรประชาชนเป็นแก๊งหรือเปล่า
ฮึ ฮึ
อ่าจบแล้วตำรวจช่วยได้แค่ตามตัวเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวรีบไปเลยครับโอเคเปล่า
สาม
จัดการให้
สาม
มันไม่สามารถทำอะไรถ้าเป็นแก๊งมันสภามันยังช่วยได้ไง
ครับ
ฮ่าฮ่า
ทำลายลักษณ์อักษรไหมล่ะ
ฮ่าฮ่า
พี่
อ่าแบบ แบบให้ส่งข้อความว่า อ่า คุณอ่าสมมุติว่าคุณฮาวายได้ยืมเงินคุณคิงจำนวนสี่แสนบาท อ่าให้ส่ง
ไม่เขาแค่บอกว่าเดี๋ยววันนี้ให้ก่อนสามแสนแล้วก็พรุ่งนี้ให้อีกหนึ่งแสนเป็นสี่แสน
อ่า แล้วแล้ววันนี้เขาให้ยังอ่ะ
ยังยังพี่เขาบอกว่าก่อนรีเที่ยงคืนมั้ง
อ่านั่นก็รอดูอะครับ แต่มาจริง ๆ มันทำอะไรไม่ได้นะจริงๆอ่ะ เพราะว่าเขาไม่ใช่แก๊งอ่ะ ถ้าอย่างแก๊งเราเปิด story ได้ไงแบบยืมเงินแกจากคนในแก๊งเราแล้วแก๊งเขาอ่า คนในแก๊งเขาบิดเงี้ยอย่างเงี้ยเราเปิด story ต่อได้ไง
หนูอยากได้รถประมูลแล้วนะ
จะร้องไห้แล้วเหรอ ให้เขาโทรหาแม่ตัวเองให้อะเปล่า
พี่มา
เกลไปไหน ไอ้เกล ไอ้เกล
เฮ้ยเขาขับรถไปไหนกันน่ะ
ไหน
เฮ้ยนั่นน่ะเมื่อกี้อะเห็นไหม
มึงหลอกกูได้เกล
ไม่เขาขับไปบนทบวงเลย
อะไรขบวงขบวงคืออะไรวะขบวง
เขาขับไปบนทบวงเลย
ขบวงอะไรคือขบวงไอ้เกล
เฮียหมาลังสิต โจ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 
พี่คิงไปไหนอะพี่
โจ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 
ไม่รู้อะไปในเมืองมั้ง
โจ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 
โอ้ยฮาวายโอ้ย
แหมทำแซว
ทำงานบ้างดิ
แหมแหมโอ้โหทำงานทำการทำทั้งวันครับ
ใช่เหรอฮาวายเองฟาร์มอะไรวะ
โอ้โหฟาร์มทั้งวันคืนเนี่ย
มันไม่ทำ วงทำงานบ้างเลย
เออ
หมอไม่ชอบ
วันนี้ก็ไปช่วยเขางานร้านไอ้เกลไม่มางานร้านแหมทำพูด
ตัวเอง หมอชอบหนู
อืม
อ้าว
โอ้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 
เขาต่อยหนูด้วย เปลี่ยนเป็นชอบหนูแทนได้ไหมครับ
เกลรถเกลบ้าคันเนี้ย เกลรถเกลบ้าคันเนี้ย เกล มิเกลมัว
รับสมัครคนเต้าแตงดอทีน
มึงจะไปอยู่ไงเกล
มึงสิ
มึงสิเด็กเวน
มึงสิเวน
มึงสิมึงต่อยกูเปล่า
มึงดิเวน
มึงจะต่อยกูเปล่า
มึงดิ
กูเปิดก่อนได้ปูด
ไอสัตว์นี่ ไอเหี้ย
เกลไม่เอา
เฮ้ย
มึงทำไร
พระเอกมาจนได้พระเอกมาจนได้
ไอ้บ้าน
อะ
อย่าให้มันได้เกิด เอามันมานี่
เอ้ยแล้วมันทำเกลทำไมอ่ะไหนเรียกเจ้าตัว
มันห้าวนักนะ
เรียกเรียกเรียกเจ้าตัวขึ้นมาดิ ขอสัมภาษณ์หน่อยดิไอ้เกล
เธอครับมันทำอะไรเธอ
ไอ้เกลไอ้นี่มันทำอะไรเอง
ไหน
หนูเจ็บ
ไอ้เกลไอ้นี่มันทำอะไรเอง
มาแล้วมันก็ว่าหนูด้วยนะมองด่าหนูสอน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 เลยให้พี่ยังไม่
อืมอืม โอ้
ไอ้เกลอยากได้หัวใจไหมมาเอาอยากได้หัวใจไหม
เคยว่าหนูแบบมา
มา
อยากได้หัวใจไหมกับเงินเจ็ดร้อย
เดี๋ยวจัดการให้
ไม่ทำหมูสลบด้วยพี่ค่ะพี่จะไม่ทำหมูขนาดนี้หรอ
เป็นใครวะกล้าขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห แม่งเกินไปว่ะ
โอ้ไม่เป็นไรนะคะ
นี่คือแม่ง กะฆาตกรรมเลยอ่ะ
ไม่ได้พี่เห็นไหมไม่ทำร้ายหนู
เห็นแล้วเห็นเลยเห็นกับตาเลยเห็นคาตาเลย ขออนุญาตเปิดบีจีเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่เปิดมาคนเดียว
อ๋อ อ๋อ เออไม่ลองนะครับที่รัก
ฮะ
ฮะไม่ลองนะคะ ไม่ลองนะครับ มานี่มาเรามานี่ไอ้บ้านมานี่ อุ้มมันมา มาเร็วมาเร็ว เอามันไปเขาโคเคนดิ
เอ้ยมึงอยากไปเปล่า ไอ้เกลพาไอ้เกลขับรถเลย
อย่าไปเด้งสักทีนึง อุ้ย
พาพาไปที่ชอบที่ชอบ เอ็งอยากไปไหนเอ็งพาไปเลย
พาไปบนเขาที่ไหนก็ได้แล้วชุบมันเลย ให้มันเดินกลับ
ทำไมดังดัง
ถ้าเกิดไม่ขอโทษ ถ้าไม่ขอโทษให้มันเดินกลับ ยังเจอของจริงซะบ้างให้มันรู้ซะบ้าง
ใครแมวจะมาว่าเล่นกับใครอ่ะ
ทุก ห้าวนังเนี่ย
บางอ่ะไม่ทำหนูขนาดนี้ขนาดพี่ยังไม่เคยทำหนูแบบนี้เลย
เอ้ยมึงเป็นใครวะ
จริงจริงจริงเกลพูดถูก
บังอาจ นี่แหละเขานี้เลยเนี่ยแหละ
มันด่าหนูด้วยมาบอกหนูเป็นเด็กเฮีย
โอ้โห
โอ้ โอ้
มาหนูแบบนี้เลย
ไอเกลมึงก็พูดไปไอเก
โอ้
อุ้ยเอา
โอ้อ้าว
ล
ตัวเองดีนักเนี่ย
โอ้
ไอเกลมึงพูดไปไอเกล
โอ้
มันแบบว่าหนูก็พูดความจริง
โอ้โหเนี่ย
อ่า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 
โอ้
แล้วมัน
เด็กไม่
อ่าพูดไป
ก็บอกว่า
โกหกอยู่
เอาดูโอ้
พี่
แล้ว
โห
มันบอกว่ามาฟ้องมาฟ้องไอเดียวเลยบอกแบบ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหเนี่ย
โอ้
นี้
มันโดนเนี่ย
โห
สิบแปดบาร์เปิดไมค์บาร์
โอ้โห
มันพูดแบบมาฟ้องไอเดียว
ไอ้บาร์เปิดไมค์
เออไอ้เชี่ยมันทำแบบนี้ได้วะเชี่ยจ่อเชี่ยมึงฟังนะไอ้เชี่ยเดี๋ยวน้องกูด่าให้หรอก
เลยไม่กลัวหรอกไอเดียวอ่ะ มันบอก มันบอกว่า
ไอ้หยอก
เออ
ไม่กลัวหรอกไอเดียวอ่ะแค่ไอ
หยอก
อุ้ยอ้
เดียวอ่ะกระจ
โอ้โหโอ้
าวโอ้โห
อกมันบอกแบบนี้
โห
พลาดพิงนะ
บอกว่าไอเดียวกระจอกมาก
แม่ง โอ้แม่ง
โอ้โห
โอ้แม่งด่าไอเรียวเลยว่ะ
ไอเรียวมึงเชื่อเหรอเพื่อนเรียวมึงเชื่อไหม
มึงพลาดพิงกูใช่ไหมกู
โอ้
โอ้ย
เชื่อครับ
เชี่ย
เลย
อุ้ยอ้าว
โอ้
เชื่อครับ
โอ้
หัวใจกูคือถูกที่สุด
เจ็บไปมาก
ไอ้บาสชุบมันเธอรอยิงมัน
โอ้ สูงมาก โอ้
รอยิงเลย
เกลลบ
ขึ้นมาบนรถ
ไอเกลรอเลยเกลรอเลยเกลรอเลย เกลรอเลย
ขึ้นมาบนรถแล้วขึ้นมายิงบนรถ ไอ้บาสขึ้นรถ มา
อ่า
โทรหาเกลแล้วขอโทษแบบงามๆถึงจะกลับมารับ
ฮ่าฮ่า
พอใจหรือยังครับ
โอเคนะ
มันจะมันจะทักมาด่าไอเกลแน่นอนรอดูเลย
อุ้ย อ้าวมันจะโทรด่าเหรอเอา
เฮ้ยมันโทรให้ใครมารับอ่ะ
อุ้ยอ้าว หรือปล้นโทรศัพท์มาเหรอไอ้บาส
ไม่ได้ปล้น
บาสมึงเอาโทรศัพท์
ถามได้โทรหาใครเกล
ว่าไง
โทรหาใคร โทรหาใคร
ว่าไง ว่าใคร
เอ้ยโทรหาใคร เอ้ยเกลเขาไม่ตอบทำไงดีวะ
มันทุบ
กระทืบยิงมัน
เอ้ยเกล
อะไร
ไอ้บาสซ้ำสามร้อยน้อง
ทำ
ไวๆสามร้อยเร็วๆโอ้เดว
โทรหาใคร เกลไม่สู้มันไม่สู้
มันยอมมันยอมเฮ้ยมันสู้มันสู้นะ
เฮ้ยมาสู้มาสู้ สู้สู้สู้มือคนนี้สู้มือ
ไอ้บาส
หึ
ไปไปไปแทงเลย
เฮ้ยทรงอันนี้ทรงทรงงอนละอันนี้ทรงงอน
อันนี้ส่งส่งก่อนปะเนี่ย
ทรงงอนละทรงงอนละ
เอ้ยส่งก่อนปะเนี่ยเอ้ย โอ้ยส่งก่อนปะเนี่ย
นี่ทรงงอนละทรง
อันนี้
ไอ้
งอนละ
ส่งก่อนนะ
มึงทำอะไรกูไว้ในเรียวไอ้สัตว์
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยไอ้เกล
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยบาสอีกตัวหนึ่งนะไอ้บาสมึงนะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเอาส่งก่อนแล้วเนี่ย
เฮ้ยดูดิเหมารวมเหมาเหมารวมไอโยไอเกลคิดว่าไงวะ
โอ้โห เหมารวมด้วย
อ้
ขอโทษน้องก่อนขอโทษน้องก่อนทำจริงหรือเปล่าขอโทษน้องก่อนเร็ว
ขอโทษหนูสิก็มันเป็นเรื่องจริงหนูพูดความจริง
โอ้โหไม่จริงไม่จริงอ่ะมึงเชื่อไง
อ่ะอ่ะอ่ะไหนอ่ะไหนเราอ่ะอ่ะอ่ะไหนเราอ่ะ
จริงมันพูดเรื่องจริงมันว่าหนูเป็นเด็กเหี้ยเด็กนรกด้วยมาบอกหนู
จริงหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โหเกินมึงเกินไปโอ้โห
แบบนี้ ดูดิมาพูดมึงกับเดวด้วยดูดิ
อ่ะอ่ะแล้วพูดว่าอะไรโอ้โห
โอ้
ทำไม
อ่ะกูผิด
โหแรงมาก
สำนึก ทำไม
โหแรง
อ่ะ
สำนึกล่ะ
มากนะอย่างเงี้ย
กูผิด
ขนาดพ่อหนูนะมา
โอ้
กูทำอะไรกูก็ผิด
พูดกับหนูแบบนี้แล้วดูดิมาพูดคุยกับหนูด้วยนะ
โห โอ้โห โอ้
พูดเพราะๆหน่อยน้องยังไม่โต
โห
โอ้
เลย
โอ้
พูดกับหนูไม่พอเลย
เออกูไม่อยู่แม่งแล้วไอ้เหี้ยตายแม่ง
โอ้
ไม่ตาย ไม่เจอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ตาย
ฮ่าฮ่า
ไอ้บ้า ไม่อยู่แล้ว
เปลืองเอดีกูชิบหาย
โอ้ อ่าไปไปอุ้มมันมาดิไปไปบ้านไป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 
มันอยู่ข้างบน
นี่อยู่นี่
ศพ ศพไหน
ไป งอนนะนี่ต้องงอนนะนี่
พี่ทำคงดื่มไม่เชียบ
โอ้
เออทำอะไรไม่คิดนะ
เออ จริงถูก
พอแบบนี้แล้วก็ทำมาเป็นงง
โอ้ถูกถูกพูดอีกก็ถูกอีก
ถูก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 
พอตอนนั้นบอกให้หนูฟ้องเลยฟ้องเลยพี่
อ่า
โอ้ ฟ้องเลยเหรอ
ใช่
โอ้การเล่นรุ่นใหญ่เลยนี่
ไปทำน้องได้ไงน้องยังตัวเล็กแค่นี้อยู่เลย
หนูว่าเป็นเด็กใสๆอยู่เลย
เออ
หนูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย อันนี้น้ำขายประกันอะไรอ่ะ
เอ้ยฮะเอา
ไม่ขายประกันเหรอ
ขายครับขายประกันฉันรักเธอครับ
ทำทำประกันได้ไหม อยากทำประกันฉันรักเธออ่ะ
ทำได้ครับทำได้
เฮ้ย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ทำ ชื่อมิเดลนะ
อ๋อ ประกันรักนี่ต้องมีชื่อหวานใจนะครับ หวานใจเราชื่ออะไรครับ
อัน หวานใจคนไหนนะคนไหน
อ๋อไม่รับแล้วครับขอโทษด้วยนะครับ
ทำทุก อ่ะ แม่ อ่ะ อัน หมายถึงแบบพ่อแม่อะไรอย่างนี้ลุงหรือว่าอะไร
อ๋อ ใครก็ได้ครับที่เรารักอ่ะ
ใช่ หนูก็รักทุกคนเท่ากันนะ
โอ้
แล้วหวานใจพี่ชื่ออะไรอ่ะ
หึ
หวานใจพี่ชื่ออะไรหรอ
ชื่อมิเกลมัวครับ
ช่างเหรอ
ซ่อมคันไหนคะ
อุ๊ย ซ่อมอีโวครับ
คุณสร้างคุณสร้างรู้จักเขาด้วยเหรอ
สมมอนไม่ต้องแล้วครับนอน
ฮะ ไม่รู้จักค่ะ
เออมันเป็นสีที่สร้างทำไมอ่ะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ฮะ
มันจะพี่สีที่สร้างอ่ะ
ไม่ต้องแล้ว
นี่ไง ชี้ให้มึงไง
ไม่ต้องแล้ว
มันดีอ่ะ
ไม่ใช่
อืม
หวานใจชื่อว่า มิเกลครับ เออเออไอบะจ่ายตังค์ดิไม่มีตังค์
ช่างครับมีตังค์ไหมครับช่างจ่ายจ่ายให้หน่อยครับช่าง
ฮะไม่ได้ค่ะลูกค้าต้องจ่ายให้ช่างเขา
อ๋อ
ช่างช่างเรียกอะไรครับช่าง
อุ้ยเวอร์ไป
แปดหนึ่งหกค่ะ
แม้พอเห็นสาวแล้วเปย์จังเลยนะ
ไม่ไม่ไม่เพื่อ
เออรวยจังวะ
เพื่อนกูเพื่อนกู
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคฝากด้วยนะเพื่อนขอขอเกาะกินหน่อย
ช่างเรียกอะไรอะช่าง
ไม่ค่อยมีตังค์เลยช่วงเนี้ย
แปดหนึ่งหกค่ะ
อะไรนะบอกขอกอดทีนึงเหรอ
ฮะขอเกาะ
ไม่ได้
ขอเลขอะไรครับ
กินหน่อย
บาสกูจ่ายแล้วบาส
ไม่ได้ว่าขอกอดช่างหน่อย
โอโอเคครับ
อ่ะฮะ สมัยก่อนทำไมใครก็ไม่รู้ครับไม่รู้จักครับ
ว่าเผื่ออยากต่อไง
เอ้ยคือจะแก้แค้น
ไม่ครับ
จำนะสัตว์กูจำนะ
ว่างั้น คือใส่กันหน้าใส่ใส่
เด็กกี้แค้นนะกูบอกเลย
ใส่ใส่กันหน้าบ้านเลยปะล่ะวัดเลยปะล่ะ
เอออ่ะวัดแล้ววะ วัดแล้ววะไป
ได้หมดอ่ะจะหมัดจะมวยจะมีดอะไรก็ได้หมดอ่ะ
เอ้ยไอ้วัดตึงไปน้อง ไหวก็ไหวใจปะล่ะไหวก็ไอ้เกลหรือเปล่าล่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากแข่งกับใคร
อุ้ย
ไม่ชอบแข่งกับใครด้วย
ฟังไว้นะ มันดีเลยเธอเป็นที่หนึ่งแล้ว
ไอ้เรียวเรียว
อะไร
แปลว่ามีที่สองที่สามเห
มีกล่องเตรียมอาวุธบ้างปะ
โอ๊ยเอ้า
รอ
เธอเป็นที่สุดแล้วครับ
ไอ้เหี้ยเมินกูอีก
เออเอาเอาเอาอะไร
มีกล่องเตรียมอาวุธบ้างไหม
นี่อ่ะ ถามมิเกลดิ
นี่เจ้าขายหมดแล้วเก้าร้อยกว่า
เกลขายหมดแล้ว
ไม่มีอ่ะ
กล่องนะเจ้าขายหมดเกลี้ยงเลย
ขายอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นมีได้แล้ว
เฮ้ย
น่าจะเหลืออีกประมาณสิบกล่องไม่ไม่รู้ว่าเก้ากล่องมั้งห้ากล่องไม่ไม่รู้อ่ะ
เวอร์ไป ขาดกี่กล่องอ่ะ
ร้อย
โอ้นิดเดียว
นิดเดียวตรงไหนวะร้อย
เอาครึ่งหนึ่งไง
นิดเดียวจริง
หนึ่ง
<laughs> นิดเดียวก็ครึ่งหนึ่งไงเออ
อีกอีกร้อยหนึ่งไง
ๆไม่แล้วแล้วมีตังค์เหรอ
กูมีอยู่ล้านกว่าตอนเนี้ย
เอ้ยโหดนี่ว่ะ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งไปนี่มาได้ไวเบมาสิบเม็ด
เอ้ยสู้ๆ เอ้า แล้วเราไม่ไปทำอะไรหรอขายยาเปล่า เดี๋ยวเอาสิบแปดค้าขาย
บ้านหนูไปโจแทบดีรำพี่สัญญาพี่ยัง
เฮ้ยนี่ไงไปสี่คนแล้วปะจบแคปได้ปะ
หนูทำตามสัญญาพี่ไง ว่าเดี๋ยวหมูไปแปะซุปก่อน
ขับเลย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 ขี้เกียจขับ
ได้
เน็ตไม่ดี